สวัสดีค่ะ พบกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ มุมมองของเราต่อตลาดหุ้นไทยก็ต้องยอมรับว่าใน ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย bullish sentiment ของตลาดเนี่ยค่อนข้างจะยังคงอยู่ หลังจากที่ทางธนาคารกลางต่างๆของหลายประเทศเนี่ยได้ทยอยกันประกาศในส่วนของมาตรการในการผ่อนคลายนโยบายทางด้านการเงินนะคะ ในส่วนของความคาดหวังเกี่ยวกับสภาพคล่องที่จะมีเข้ามาในตลาดเนี่ยก็ดูค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ support การดีดตัวขึ้นของตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังมองว่าการดีดตัวของตลาดหุ้นไทยเนี่ยเมื่อเข้าไปใกล้สู่ระดับแนวต้านสำคัญแถวๆ หนึ่งพันสามร้อย บวกลบเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นการปรับฐานของตลาดตามมานะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของไตรมาสที่สามนะคะ โดยปกติแล้วก็จะมีความคาดหวังเกี่ยวกับ การทำราคาปิดบัญชีนะคะ หรือว่า window dressing ของกลุ่มสถาบันนะคะ แต่ว่าในรอบของไตรมาสนี้เนี่ยตามสถิติในอดีตแล้วก็ถือว่าเกิดขึ้นค่อนข้างน้อย เมื่อพิจารณาประกอบกับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยก็มาทำ new high ของปีในช่วงไตรมาสที่สามพอดีนะคะ แล้วถ้าเทียบกับเมื่อสิ้นสุดไตรมาสที่สองเนี่ยพบว่า SET Index ปรับตัวขึ้นมากว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นการเกิดทำ การทำ window dressing เกิดขึ้นแรงๆเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ในทางกลับกันเนี่ยภาพของความเป็น bullish sentiment ของตลาดเนี่ยก็เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับความวิตกกังวลในเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ ก็คิดว่านักลงทุนจะเริ่มเข้ามาให้ความสนใจกับข้อมูลเศรษฐกิจที่ทยอยประกาศของประเทศสำคัญสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปสหรัฐอเมริกาหรือแม้แต่ทางการจีนเองนะคะ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆในระหว่างสัปดาห์ก็น่าจะเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดนะคะ ในแง่ของเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยในรอบสัปดาห์นี้ก็จะมีการประกาศ จะมีการเปิดเผยตัวรายงานการวิเคราะห์เศรษฐกิจโลกของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็น่าจะเป็น report อีกตัวหนึ่งที่นักลงทุนให้ความสนใจนะคะว่าจะมีการปรับตัวคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจโลกเนี่ยให้เป็นไปในทิศทางใดนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเข้ามา มีผลกระทบต่อ sentiment การลงทุนนะคะ ในแง่ของ SET Index ของบ้านเราเองเนี่ยถ้าพูดถึงตอนนี้แล้วเทรดบน พี อี ในอดีตเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะปรับขึ้นมาเยอะนะคะ ตอนนี้เทรดอยู่ประมาณ สิบแปด เท่าสำหรับ historical พี อี นะคะ ถ้าเป็น พี อี คาดการณ์ในปี ห้าห้า นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับเกินค่าเฉลี่ยของภูมิภาคนะคะ ตอนนี้เราเทรดอยู่ประมาณเกือบๆ สิบสี่ เท่านะคะ เทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาดหลายๆแห่งในภูมิภาคเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหก เท่านะคะ ก็เราก็ถือว่าไม่ได้ถูกมากถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านนะคะ ในแง่ของ price to book เองเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ใน upper band แล้วนะคะ อยู่ประมาณ สองจุดสอง เท่านะคะ ซึ่งก็คือเป็นแบนด์ด้านบนที่ เป็นจุดพีคของตลาดหุ้นไทยในอดีตในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเห็นการพักตัวถ้าดัชนีปรับตัวขึ้นไปแถวๆ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้มากนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้เรามองกรอบการเคลื่อนไหวนะคะ ก็แนวต้านแน่นอนจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย จุดนะคะ ในส่วนของแนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนก็อ้างอิงไปตามมุมมองของตลาดของเรานะคะ ก็ถ้าขึ้นไปแถวๆ หนึ่งพันสามร้อย จุดเนี่ยก็น่าจะทยอยขายทำกำไรออกไปอย่างน้อยบางส่วนนะคะ แล้วก็ค่อยมารอรับกลับอีกทีแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดนะคะ หุ้นที่เราแนะนำในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยเลือกมา สาม ตัวในลักษณะของการ selective นะคะ เรามอง หุ้นตัวแรกที่เราแนะนำก็คือตัวกลุ่มโรงพยาบาลนะคะ ก็คือตัว บี ซี เอช นะคะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เรามองว่าการเข้าในช่วงไตรมาสที่สามเนี่ยก็จะเป็นช่วง ไฮซีซั่น ของธุรกิจโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากสภาพภูมิอากาศ สภาพอากาศที่จะค่อนข้างย่ำแย่มีความชื้นเยอะนะคะ ก็อัตราในการป่วยของประชาชนเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกันทำให้แนวโน้มของผลกำไรของกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยในไตรมาสที่สามจะออกมาค่อนข้างดีนะคะสำหรับตัวโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยเรามองว่ากำไรขั้นต้นจะปรับตัวดีขึ้นด้วยหลังจากที่เขามีการปรับโครงสร้างมีลูกค้าในส่วนของเงินสดมากขึ้นนะคะจะมีอัตราการทำกำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็การอยู่ในช่วงไฮซีซั่นของไตรมาสที่สามก็จะสนับสนุนเรื่องของผลการดำเนินงานนะคะ ถ้ามองยาวๆเป็นทั้งปีนะคะ ในปี ห้าห้า เนี่ยเรายังคาดการกำไรของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เนี่ยจะโตประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็จะยังโตดีต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะ ปีหน้าเราก็ยังมองว่าน่าจะเติบโตได้ในอัตราประมาณ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาพื้นฐานของปี ห้าห้า นะคะ อยู่ที่ เอ่อ ของปี ห้าหก นะคะ อยู่ที่ สิบบาทห้าสิบ นะคะ ตัวนี้เราแนะนำทยอยซื้อนะคะ อีกสองตัวที่เราแนะนำเข้ามานะคะ จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการท่องเที่ยวนะคะ อย่างในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะพบว่ามีเรื่องของประเด็นการทะเลาะเบาะแว้งกันของทาง จีนแล้วก็ญี่ปุ่นเกิดขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะส่งผลกระทบในหลายแง่นะคะ ทั้งทางด้านบวกหรือว่าทางด้านลบที่มีต่อภาพเศรษฐกิจ ในแง่ด้านบวกเนี่ยก็จะมองว่าอาจจะมีเรื่องของการย้ายฐานการผลิตของทางทางญี่ปุ่นนะคะ ออกจากจีนจากเนื่องสืบเนื่องจากเรื่องของกรณีกรณีพิพาททำให้ความเชื่อมั่นในการลงทุนตรงนี้ลดน้อยลง และส่วนหนึ่งในนั้นก็จะยังมีธุรกิจของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็คงได้รับผลกระทบในเชิงบวกจากการยกเลิกทัวร์หรือว่าการท่องเที่ยวของ ของประชาชนของทั้งสองประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นก็แหล่งท่องเที่ยวในในภูมิภาคนี้ก็น่าจะได้รับความสนใจมากขึ้นไทยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่มองว่าน่าจะได้ประโยชน์นะคะ ในแง่ของธุรกิจท่องเที่ยวเองก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของโรงแรมนะคะ แล้วก็สายการบินนะคะ เพราะฉะนั้นเราแนะนำตัวมิ้นเข้ามานะคะ มองในแง่ของ ผลกระทบในเชิงบวกจากกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นกับจีนนะคะและอีกส่วนหนึ่งเรื่องของภาพรวมของเศรษฐกิจโลกที่ดูย่ำแย่จากวิกฤตหนี้ของทางด้านยุโรปนะคะแต่ว่าถ้ามองในแง่ของภาคการท่องเที่ยวเองแล้วเนี่ยก็ยังมองว่าไม่ได้รับผลกระทบนะคะอย่างเช่นที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกนะคะก็ยังพบว่านักท่องเที่ยวจากทางด้านยุโรปเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวของยุโรปเนี่ยถือว่าครองสัดส่วนมากสุดนะคะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปีก่อน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะคะในครึ่งปีแรกนี้ในแง่ของไตรมาสที่สามเนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะได้เห็นการเติบโตของผลกำไรของมินเนี่ยทั้งในระดับ Q on Q แล้วก็ Year on Year นะคะและที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งของมินก็คือตอนนี้ยังเทรดบน พี อี ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะคะถ้าเทียบกับ พี อี ในอดีตของตัวเองในช่วงเฉลี่ยสิบปีที่ผ่านมานะคะตอนนี้มินเทรดอยู่บน พี อี ปีห้าหกอยู่ที่เพียงประมาณ สิบห้าจุดหนึ่ง เท่านะคะซึ่งถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยของ พี อี ในอดีตที่เคยเทรดกันในระดับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เท่าตอนนี้ถือว่าค่อนข้างถูกนะคะในแง่ พี อี to growth อยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะก็คือเทรด พี อี to growth อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เท่านะคะเทียบกับอดีตที่ ศูนย์จุดแปดแปด เท่านะคะเพราะฉะนั้นก็มองว่าอยู่ในระดับราคาที่น่าสนใจด้วยแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานปีห้าหกเรามอง สิบแปดบาทเจ็ดสิบ นะคะตัวที่สองที่แนะนำเข้ามาแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายที่เราแนะนำในรอบสัปดาห์นี้ก็คือการบินไทยนะคะอยู่ในธุรกิจสายการบินซึ่งมองว่าน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่ดูมีการฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะในแง่ของ Cabin Factor เองก็เป็นตัวที่พิสูจน์ได้ค่อนข้างดีนะคะในช่วงสองเดือนแรกของไตรมาสที่สามเนี่ยพบว่า Cabin Factor ของการบินไทยเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาอยู่ราวๆ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเอ่อเมื่อช่วงก่อนเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ถือว่าฟื้นตัวขึ้นได้ดีต่อเนื่องนะคะปริมาณการขนส่งของผู้โดยสารนะคะก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแล้วในเดือนตุลาคมนี้ทางการบินไทยก็จะมีการปรับขึ้นค่าธรรมเนียมน้ำมันจากการปรับเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันด้วยนะคะถ้ามองยาวออกไปอีกนิดนึงต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสที่สี่นะคะก็มองว่าเป็นไฮซีซั่นของธุรกิจท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะการสายการบินก็น่าจะได้อานิสงส์ตรงนี้นะคะแล้วประกอบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยในช่วงไตรมาสที่สี่ก็มี low base เกิดขึ้นจากภาวะน้ำท่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผลกำไรที่จะโตต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาสที่สี่เนี่ยก็น่าจะยังได้เห็นกันอยู่นะคะการเปิดตัวของไทยสมายในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะคะตัว Cabin Factor เนี่ยอยู่ที่แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็น่าจะส่งเสริมตัวผลการดำเนินงานของการบินไทยในระยะต่อไปนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่สามสิบสี่บาทนะคะสำหรับการบินไทยเราก็แนะนำซื้อเช่นเดียวกันนะคะนั่นก็เป็นหุ้นสามตัวที่เราแนะนำในรอบสัปดาห์นี้นะคะท่านนักลงทุนที่สนใจสามารถเข้าไปอ่านในรายละเอียดใน Weekly Strategy ของเราได้นะคะจนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ